ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมา สอนตัดต่อนะครับวิดีโอนะครับ สำหรับโปรแกรมนะครับ Vegas Pro นะครับสิบเจ็ด นะครับผมนะไอโปรแกรมเนี้ยเป็นโปรแกรมที่ผมตัดคลิปลงบ่อยๆในช่องนะครับ แล้วก็ทำคอนเทนต์หลายๆอย่างด้วยนะ เป็นโปรแกรมที่ตัดค่อนข้างง่ายนะ แล้วก็เป็นคอนเทนต์ใน YouTube หรือว่า TikTok หรือว่าอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ค่อนข้างดีมากนะ ซึ่งจริงๆแล้วโปรแกรมอื่นก็สามารถทำได้นะครับ แต่โปรแกรมนี้ก็สำหรับ มือใหม่ก็สามารถเริ่มต้นด้วยโปรแกรมนี้ได้นะครับ ของผมเป็น Vegas สิบเจ็ด นะครับผมนะอ่าคลิกเข้าไป ก็เลยเดี๋ยวถ้าเกิดเราเล่นเกมแล้วเนี่ย เรามีอะไรที่แบบว่ามันเป็นคอนเทนต์ดีๆเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอามาตัดได้นะฮะ ถ้าอย่างผมเดี๋ยวผมจะเอายกตัวอย่างอย่างหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวผมจะผมเล่นเกม Ragnarok อยู่นะครับ ผมก็ เดี๋ยวจะเอา คลิป ของเกมนะครับ เอามาใส่นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็สามารถเพิ่ม layer ได้นะครับ เพิ่ม tab ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นข้างบนกับข้างล่างนะ ส่วนข้างบนจะเป็นพวกข้อความพวก รูปภาพตัวหนังสืออะไรเงี้ยได้ครับ ส่วนข้างล่างก็เป็นเสียงเอฟเฟกต์เพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองกดเล่นมันจะเป็นเสียงเพลงนะครับ เสียงเพลงจะดังมากนะครับ ก็ในระหว่างที่ผมอัดคลิปเกมเนี้ย ผมก็ไม่ได้แบบว่าเซตไว้เนาะ มันเป็นคลิปแบบอัดย้อนหลังเนาะของการ์ดจอ NVIDIA นะครับ ผมก็จะเปิดฟังเพลงของผมดูหนังดูอะไรไปเรื่อยมันก็จะติดเสียงมาด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆกดตัว U นะครับปุ๊บมันก็จะแบ่งแบ่งเป็นสองอันแล้วนะครับ แล้วก็กดลบทิ้งไปเลยนะครับ ข้างล่างเราไม่เอา แต่เกิดเราจะพากนะครับ เราจะพากคลิปเนี้ย เราก็สามารถพากได้โดยการกดปุ่ม Record ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นให้เรากดโอเคปุ๊บ เนี่ย แล้วก็ให้เรากดโอเคตรงนี้นะครับ มันก็จะพากเสียงลงไป สมมติว่าเราจะพากเนี่ยนะครับ เราก็จะกดปุ๊บ rotate rotate หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ เอานี้เราก็จะเจอบอสไฟแล้วเราก็จะยิงนะครับ ยิงไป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  อ่ะตายแล้วเรียบร้อยนะครับ อันเนี้ยพอเรากดหยุดปุ๊บ เราก็จะมาฟังนะครับ
Rotate rotate หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ เอานี้เราก็จะเจอบอสไฟแล้วเราก็จะยิงนะครับ ยิงไปยิงไปยิง
ผมบอกเลยว่าคอนเทนต์ของคนที่อัดแค่ตัวภาพมาแล้วมาพูดเนี่ยก็ หลายช่องก็ทำกันอยู่เยอะนะครับไอ้ตรงนี้ก็อยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนนะนะว่าใครจะทำยังไงนะครับผมนะ อ่ะ ส่วนนี้ก็ ถ้าเราตัดเสียงข้างล่างออกไปแล้วนะ เราก็จะ เอาแบบเสียงเพลงที่เราเตรียมไว้อะมาใส่ได้อะเป็นไฮไลท์สำคัญๆนะเราก็ดูนะคลิปเรานะครับว่า คลิปเราเนี่ย เราจะเอาท่อนไหนที่มันแบบ แบบว่าไม่ให้คนดูมันเบื่อนะครับ อาจจะเป็นไฮไลท์ตอนการ์ดบอส drop drop เลยก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมก็นี่ช่วงนี้ การ์ดบอส drop ใช่ไหมครับเราก็ เริ่มแรกเลยแล้วกันตั้งแต่ตายนะครับอ่ะ เอาตั้งแต่ผมตายแล้วกันนะ ตรงนี้ก็ตัดทิ้งไปนะครับ กดตัว S แบ่งนะครับ ตัว S คือการแบ่งนะครับ เราตัดไปนะครับ อะไรที่เราไม่เอาเราก็ตัดไปนะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยเราจะเอาเป็นเขียนว่า เขียนข้อความไปตรงที่ว่า เราตายอย่างเงี้ยนะครับ ในตรงนี้เพื่อนๆสามารถไปเซตได้นะครับ ว่าจะเอาตัวหนังสือยังไงนะ แต่ละคนก็จะมีตัวหนังสือตัวเองชอบนะครับ ตาย เกิดใหม่แป๊บนะ เกิดใหม่แป๊บ เราก็ ทำตัวหนังสือได้นะครับ เราจะเอายาวขนาดไหนก็ได้นะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ อ่ะ ตาย เกิดใหม่แป๊บนะครับ เห็นป่ะครับ มันก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมาหน้าจอเราอย่างนี้นะฮะ อ่ะ ส่วนเรื่องเพลงเนี่ย เราจะเอาเพลงอะไรมาใส่ก็ได้ เราก็ดูก่อนก็ได้นะครับ อ่ะ เราจะเอาเพลงอะไรมาใส่ก็ได้นะ เพลงที่มันแบบว่าไม่ติดลิขสิทธิ์อาจจะดีนะครับ <laughs> หรือว่าติดเนี่ยมันก็จะไม่ดีในผลเราระยะยาวนะครับ ถ้าคนเปิดสร้างรายได้ได้นี่ก็ไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ถ้าเกิดเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับ อ่ะ เพลงนี้เป็นเพลงของ YouTube นะครับ เป็นเพลงของ YouTube ก็ไม่ติดอยู่แล้วเนาะ อ่ะ อันนี้ก็ มาเรื่อยๆนะครับ
Rocks, I'ma stack bricks up.
อ่ะ พอเสร็จตรงนี้ปุ๊บ แต่ละคนก็จะมี รูปภาพนะฮะก่อนที่มันจะจบอะคลิปตรงนี้เราก็ไปสามารถทำได้นะว่าเราจะจบยังไง ของผมก็จะเป็นตัวการ์ตูนอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วผมจะมีอีกคลิปหนึ่งนะเป็นคลิปให้คนกดไลค์ก่อนที่จะ ปิด stream นะฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับ คนก็จะ คือเราบอกให้คนกดไลค์ไปเลยนะไม่ต้องอายนะเพราะคือบางทีอ่ะคนทำ YouTube น่ะอยากได้ยอดไลค์อ่ะอยากได้ยอด sub เยอะแต่เราเป็นคนไม่ค่อยกล้าพูดอย่างเงี้ย ก็อันนี้เป็นผลเสียนะครับก็คือพูดไปเลยนะให้เขากดเลยง่ายกว่า ดีกว่าให้เขาไปรอคิดเองว่าเขาจะกดหรือไม่กดนะเราแบบบอกให้เขากดไปเลยนะครับอืม อ่ะเนี่ยครับ อันนี้โปรแกรม Vegas สิบเจ็ด Vegas Pro โซอ่า Sony Vegas Pro นะครับสิบเจ็ดนะครับก็ไปโหลดกันได้นะโหลดฟรีนะครับ ข้อควรระวังของโปรแกรมนี้ก็จะมีอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาเราตัดคลิปเยอะๆเนี่ย มันชอบค้างนะครับให้เพื่อนๆกด save นะครับ ไปที่ไฟล์แล้วไปที่ Save As ตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ไปที่แล้วก็ตั้งใหม่นะครับ อ่ะพิมพ์อะไรก็ได้ครับให้เราจำได้นะกด save เนี่ยปุ๊บ คลุมดำนะฮะ double click ข้างบนตรงนี้คลุมดำกด save นะครับผม อ่าแล้วก็ render ได้เลยนะครับเนี่ย คอมผม Ryzen เจ็ดนะฮะแปด core สิบหก thread นะฮะ ก็ถ้าเกิดคลิปไม่ยาวมาก render ก็ค่อนข้างเร็ว คลิปนี้เราสามารถเอาไปลงในเพจได้นะคือสำหรับคือเพจใครแบบว่าว่างๆไม่ค่อยโพสอะไรเนี่ยก็สามารถตัดคลิปแบบเป็นไฮไลท์อย่างเงี้ยไปลงให้แบบ เอฟ ซี เราดูได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ตัดแป๊บเดียวนะครับคอมแบบ ในระหว่างที่เราตัดเนี่ยเราลองมา test ดูก็ได้นะครับว่า <coughs> มันใช้ ซี พี ยู เท่าไหร่เนี่ยเห็นป่ะครับ เก้าสิบกว่าไอ้ตรงเนี้ยผมแนะนำนะถ้าเกิดใครจะแบบเขาเรียกอะไรนะใครจะให้มันตัดให้มันดีๆเราอย่าไปแบบดู YouTube อย่างอื่นนะครับคือเราเปิดแค่โปรแกรม Render เนี่ยแค่อย่างเดียวนะเพราะว่าในระหว่างที่มัน Render เนี่ยมันใช้ ซี พี ยู เนี่ยค่อนข้างหนักนะครับ ขึ้นไปถึงแปดสิบเอ็ดเนี่ย Vegas Pro แป๊บเดียวนะครับตรงนี้นะ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็สามารถ มาตัดได้นะอ่ะเดี๋ยวเราจะมา เปิดคลิปดูกันนะครับ ของ Vegas Pro นะอันนี้เราเสร็จแล้วเราก็ปิดไปได้เลยนะครับคลิปมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นะครับ เราก็เปิด
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
นี่ครับคลิปที่เรา render
So you can go kick rocks, I'ma
เห็นไหมครับมันจะมีข้อความขึ้นมีอะไรไอ้ตรงนี้ก็สามารถไปลง YouTube ได้นะครับ
Do what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks.
โอเค คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะสวัสดีครับ